ไม้2,000โอ้โหเผื่อมันจะจ่าย เมื่อกี้คูณ50โอ้โหตัวคูณอย่างเยอะ กล้วยกล้วยได้อยู่ได้อยู่มาอีก สวยลูกอมสีฟ้าโอ้โหคูณ100มาลูกพีชไม่มา รอบนี้คูณ100 105สวย รอบนี้สวยอยู่
สวัสดีค่ะ มาพบกับโนอาอีกแล้วนะ โนอามาอยู่ในเกม Sweet Bonanza อีกแล้วจ้า รอบแล้วเราแตกไปที่ 190,000 บาทนะ วันนี้ก็เลยพกเครดิตมาที่ 10,000 บาทพอนะ กลัวมันจะดูดคืนนะ เพราะเราแตกมาค่อนข้างที่จะเยอะนะ วันนี้โนอาจะไล่ซื้อฟีเจอร์อีกแล้วจ้า อ่ะ ไม้แรกเบาๆที่ 3,000 นี้เลยละกันนะ ไม้แรกเราจัดที่ 3,000 บาทนะคะพี่ๆ ใครที่ยังไม่เคยเห็นคลิปแตก 190,000 ของโนอา กลับไปย้อนดูได้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ สวยดอกนี้ 90 บาท โอ้โห สวยไหมล่ะเนี่ย องุ่น ตัวคูณมาไหม โอ้โห คูณ2 คูณ2ไป 114 บาท รอบที่แล้วเราเจอคูณ 50 นะ ก็เลยแตกแสนมา โอ้โห โคตรแบบโคตรฟุก ดีใจจัด แตงโมสวย องุ่นมาหรือเปล่า กล้วยมาแทน องุ่นมาต่อแน่ สวย ตัวคูณเยอะอยู่รอบนี้นะ คูณเข้าไป 20 เบาๆที่ 1,470 บาทจ้า มาอีก โอ้โห คอมโบน้อยไปนิดนึง ตัวคูณโอเคอยู่นะ ตัวคูณได้อยู่ โอ้โห ไม้นี้ขาดทุน ขาดทุนนะ เราซื้อ 3,000 บวกมัน 1,920 บาท โอ้โห น้ำตาจะไหล ปรับเลยละกันไปที่ อ่ะ 4,000 4,000 เบาๆ ขาดทุนประมาณพันนิดๆนะ เมื่อกี้ โอ้โห มา โอ้โห คูณ 5 100 บาทเบาๆ ยังไง รอบนี้มา ขอสวยๆ โอ้โห แตงโมไม่มานะ รางวัลรวม 462 บาท หัวใจได้ไหมล่ะ คูณ 100 20 คูณ 100 สวย รอบนี้เราคูณ 100 บวกไป 2,000 บาทนะ ได้ 20 บาทคูณ 100 โอ้โห ถ้าคอมโบอีกนิดนึงคูณ 100 นี่คือ โคตรกำไรนะ ตอนนี้เรายังไม่ได้กำไรนะ ทั้งๆที่เราได้คูณ 100 มานะ ขอตัวคูณหน่อยแม่ ตัวคูณน่ะ ขอคูณหน่อย โอ้โห คูณ4 คูณ4เบาๆ664บาท nice ไม่นี่ก็ยังขาดทุนนะ ทั้งที่แบบคูณ100มา โอ้โห หัวจะปวดนะ ไปต่อที่ 4,500 แล้วกัน โอ้โห 3,000 4,000 ยังไม่จ่าย ขอขยับเบาๆแล้วกัน มันอาจจะ ไม้นี้มันอาจจะจ่ายก็ได้ มันกินเรามา2ไม้แล้วนะ มันกินเรามา2ไม้นะ องุ่น สวย กล้วยหรือว่าอะไร กล้วยมา ขอตัวคูณ สวย ขอตัวคูณอีก โอ้โห คูณ3เบาๆ 425 บาท คูณ25 โอ้โห วันนี้ สวิตโบนันซ่าแข็งมาก มันรู้ว่าเราแตกแล้วหรือเปล่ายุทธนี้ ได้อยู่มา สวย อะไร ไอองุ่นขาดไปนิดนึงนะ มา บวกไป686บาท โอ้โห หมุนสุดท้ายไม่อยากจะหวัง รอบนี้ขาดทุนเยอะสุด ซื้อ 4,500 บวก 1,200 1,264 บาท โอ้โห ยังไง 2,000 แล้วกัน 2,000 แล้วกัน ไป ลดลงมาแล้วนะ เริ่มลดลงมาแล้วนะ อ่ะ ไม้ 2,000 โอ้โห เผื่อมันจะจ่าย เมื่อกี้คูณ50 โอ้โห ตัวคูณอย่างเยอะ กล้วย กล้วยได้อยู่ ได้อยู่ มาอีก สวย ลูกอมสีฟ้า โอ้โห คูณ100 มา ลูกพีช ไม่มา รอบนี้คูณ100 105 สวย รอบนี้สวยอยู่ คูณ100 มาอีกแล้ว บวกไป 6,060 เท่าไหร่วะ 6,615 บาทปะ คูณ4เบาๆ โอ้โห อ่ะ สวย ตัวคูณได้อยู่ ตัวคูณเยอะอยู่ คูณ16 เบาๆ 320 บาท nice พอน่าจะ ไม้นี้น่าจะพอแล้วนะ ไม่น่าจะเล่นต่อเพราะว่า เราได้ทุนคืนตาม กลัวมันจะตามทุนยากดูดิ มันเพิ่งมาจ่ายเองแล้วคูณ100มันเพิ่งลงด้วยนะ รางวัลรวมอยู่ที่ 135 บาทก็ได้อยู่ เท่า <laughs> สรุปมี 10,000 เท่าเดิม เอาทุนมา 10,000 แต่จำไม่ได้ว่าเสร็จเท่าไหร่นะ ยอดรวมอยู่ที่ 14,474 บาท โอ้โห พอแล้วไปต่อน่าจะไม่ไหวนะ เราซื้อแค่ 2,000 ก็โอเคอยู่นะคะ 2,000 จ่ายเฉยเลย เมื่อกี้เราเริ่มที่ 3,000 ยังขาดทุนนะ กลับมาซื้อแบบไม้ 2,000 จ่ายเฉยเลย ลองไปพิจารณาการซื้อฟีเจอร์ดูนะคะ สำหรับเกม สวีทโบนันซ่านะ ถ้าปังไม่ปังยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โนอาหน่อยนะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าจ้า